สวัสดีครับผมวันนี้เรามาส่งเครื่อง Epson SureColor SC-T สามหนึ่งสามศูนย์ N ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งกันอีกแล้วนะครับผมติดตามกันได้เลย ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็ต้องแกะผลิตภัณฑ์หรือเจ้าตัวเครื่องพิมพ์ของเราเนี่ยครับออกมาจากกล่องของเราเลยนำเครื่องออกมาจากกล่องแล้วนะครับผมแล้วก็แกะพลาสติกรอบๆเครื่องเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับผมเจ้าเครื่อง ที สามหนึ่งสามศูนย์ เอ็น ตัวนี้จะมีคัตเตอร์นะครับผมเราต้องแกะเป็นตัวล็อกคัตเตอร์ออกด้วยนะครับผม และเราก็นำเครื่องไปตั้งหรือไปวางไว้ในจุดที่เราต้องการจะนำวางไว้นะครับผมและภายในกล่องเนี่ยจะมีหมึก Initial นะครับชุด Initial เนี่ยหนึ่งชุดมาให้นะครับผมเราก็แกะและเตรียมไว้บนตัวเครื่องหรือเตรียมไว้ในที่ที่เราจัดไว้เนี่ยให้เรียบร้อยเลยนะครับผมเพื่อที่จะทำการ Initial หมึกหรือเป็นการเปิดเครื่องในครั้งแรกนั่นเองภายในกล่องก็จะมีสายแลนแล้วก็สาย power ต่างๆเตรียมไปให้แล้วนะครับผมและมีแผ่น driver ด้วย จากนั้นเราก็เสียบสาย power นะครับผมและเปิดเครื่องได้เลย เมื่อเสียบสาย power และเปิดเครื่องเสร็จนะครับผม เราก็ทำตามขั้นตอนที่หน้าจอบอกเลย
วันนี้วันที่เอ็ดเดือนเก้าโอเค
ยี่สิบเอ็ดเดือนเก้าครับ
กี่โมงแล้วสิบสามศูนย์
สิบสาม สิบสอง ขั้นตอนของการเปิดเครื่องนะครับผมก็คือเปิดเครื่องขึ้นมาเครื่องจะให้เราเลือกภาษาแล้วก็ตั้งค่าวันที่และเวลานะครับผมจากนั้นเครื่องก็จะแสดงที่หน้าจอว่าให้เราเนี่ยเติมหมึกในครั้งแรกนั่นเองนะครับผมจะมีภาพกราฟิกแบบนี้ขึ้นเพื่อเป็นไกด์บอกเราเลย
ว่า ขั้นตอนการใส่หมึกทำยังไงอะไรยังไง รวมถึงการใส่กระดาษด้วยจะมีไกด์บอกทั้งหมด
อืม จุดสีฟ้าคืออะไรเอ่ย
ไอ้พวกนี้ครับที่เป็นสีฟ้า
อืม
อันนี้ก็รอประมาณสามสิบนาทีเพื่อให้ระบบหมึก ชาร์จ
ทุกทุกครั้งเหรอ
ไม่ทุกครั้งครับเป็นแค่ตอนติดตั้งเครื่องครั้งแรก
ครั้งแรก อ๋อครั้งแรก
แล้วพี่กดกลับบ้าน
แอร์
ก็คืออันนี้คือหน้าจอโฮมแล้วส่วนถ้าพี่จะใส่ม้วน เดี๋ยวให้สังเกตดูหน้าจอที่เกิดเปิดปุ๊บ แล้วมันจะมีเซตแล้วก็ไกด์บอก ขั้นตอนว่าเราต้องทำยังไง ครับผมทุกอย่างทุกขั้นตอนที่ไกด์บอกเปลี่ยนหมึกเปลี่ยน ที่ซับเปลี่ยนผ้าซับหมึกเปลี่ยนกระดาษนู่นนี่นั่น จะมีไกด์บอก ส่วนถ้าใส่กระดาษ ตัวนี้เป็นแบบแผ่น ได้รับกระดาษตัวนี้ครับ จะใส่เล็กสุดที่ เอ สี่ ใหญ่สุด เอ สาม มันจะมีแง่งตรงนี้ครับ เลื่อนสไลด์อยู่ แล้วถ้าพี่จะใส่แผ่นใหญ่ แผ่นใหญ่ให้ใส่ช่องนี้วิธีใส่มีแผ่นใหญ่ไหมพี่
แผ่นใหญ่ไม่มีเลย
ยังไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มี
ก็คือเข้าไปตรงนี้ครับเข้าไปที่ตรงนี้ แล้วเลือกเป็น cut sheet one sheet ตัวนี้
อันนี้ที่ว่าเสียบทีละแผ่นนะนะ
ใช่ แล้วก็ใส่ลงไปช่องนี้ครับมันจะมีช่องนี้ช่องนี้ตรงนี้ใช่ไหมพี่
อ๋อ
ช่องใส่ช่องเดียวกับช่องม้วนตรงนี้ ในกรณีที่เป็นแผ่นใหญ่
ครับ
จะอธิบายนิดนึงว่า
Wi-Fi ไหม Wi-Fi
เครื่องปริ้นสีทุกยี่ห้อ
อ่า อ่า
ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้พึงระลึกไว้เสมอว่ามันคือเครื่องปริ้นสีต่อให้พี่เซตขาวดำพิมพ์ดำเดียว มันจะปริ้นสีดำออกปริ้นทุกสีออกมาด้วย เหตุผลเพราะว่าหมึกสีดำที่เป็นเครื่องปริ้นสี มันไม่ได้ดำสนิทเท่าเครื่องปริ้นสีเดียว
โอเคครับพี่รู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่เรามาส่งเครื่องในวันนี้กับเครื่องรุ่นนี้ครับ
เอ่อก็เครื่องรุ่นนี้ก็เราก็ศึกษามาพอสมควรว่าว่าสามารถที่จะทำงานเรื่องงานในระบบพวกแผนที่แปลงกรรมสิทธิ์อะไรของเราเนี่ยก็เลยคิดว่าถ้าเอาหน้าขนาดเนี้ยจะเหมาะสม
อืม อ่าเป็นเครื่องพิมพ์หน้ากว้างอันนี้จะเหมาะสมกับงานของพี่เนาะ
อ่า ครับครับ ครับ
ครับแล้วพี่ทำทำไมถึงตัดสินใจใช้ของ Epson นะเพราะว่ามันมีหลายหลายหลากหลายแบรนด์เลย
เอ่อถ้าอันอันดับแรกคือเรามองก่อนว่าเอ่อ มันก็ต้องเป็นเรื่องของราคาก่อน
อ่าราคาครับ
อ่าราคาเนี่ยคือมันโดนใจเลยราคาขนาดนี้แล้วก็ถ้าเอาเครื่องปริ้นในระดับเนี้ยก็ต้องหลักแสนอ่ะ
อืม อ่าฮะหน้ากว้างขนาดนี้ถูกไหมฮะอ่า
ต้องซื้อหลักแสน ใช่ครับใช่อย่างนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมองว่าเอ่อมันเล็กกระทัดรัดแล้วก็สะดวก
อืม
อ่าสามารถให้เจ้าหน้าที่ได้ใช้ได้
อ่าฮะน้ำหนักไม่หนักมากอ่าเคลื่อนที่สะดวกแล้วก็อ่าหน้ากว้างไซส์กับงานที่เราจำจำเป็นต้องใช้อ๋อนั่นแหละครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากครับที่สั่งเครื่องพิมพ์ของเรานะครับผมถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับอยากได้เครื่องพิมพ์แบบนี้นะครับผมสามารถ
อ่า ใช้กับงานได้ ใช่ <laughs>
add มาได้เลยที่ ไลน์ at uPrinterShop นะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณพี่ด้วยครับ
ครับครับ